ครับก็ขอสวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตร ที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง ทุกท่านทุกคนเลยนะครับ สบายดีกันนะครับทุกท่านทุกคน ส่งกำลังใจไปยัง เพื่อนพ้องน้องพี่ที่ประสบกับ อุทกภัยนะครับภาวะน้ำท่วมเนาะก็ขอให้ผ่านไปนะครับ ก็เจอโควิดแล้วก็ยังมาเจอน้ำท่วมอีกเนาะก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ ให้กำลังใจกันทุกพื้นที่นะครับ วันนี้ก็มาพบปะพูดคุยกันต่อ สำหรับวัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ เป็นอะไรนั้นอีกสักครู่หนึ่งนะครับก่อนอื่นก็ เรียนแจ้งข่าวบอกบุญไปยัง คณะเพื่อนๆนะครับร่วมอนุโมทนาสาธุไปด้วยกันนะครับ ใกล้ถึงวันแล้ววันทอดวันที่สิบสี่นะครับทอดผ้าป่าสามัคคี ร่วมกันสร้างโบสถ์นะครับอุโบสถ วัดพรหมจรรย์ตำบลเชียงหวางอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้สิบสองเมื่อวานก็เตรียมงานนะครับกันทั้งวันเลยนะครับเมื่อวานแล้วก็วันนี้อีกวันหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยววันงานก็จะให้ชมบรรยากาศกันนะครับเดี๋ยวจะให้ ลูกๆเขาทำให้เนาะทำไม่เป็นนะครับ การไลฟ์สดอะไรนะทำไม่ค่อยเป็นนะครับไม่ค่อย เทคโนโลยีเท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบพระคุณนะครับแจ้งข่าวไปยัง สายบุญของ คุณชัย พินิจนันท์นะครับ จันเพชรนะครับจากประจวบนะครับได้รับแล้วนะครับท่านขออนุโมทนาสาธุนะครับ ได้รับเป็นที่เรียบร้อยนะครับและนอกจากนี้ นะครับก็ ของ อีกสายบุญที่ส่งมาเพิ่มเติมนะครับของพี่ตุ้ม พี่ตุ้มกับพี่แฟงนะครับฉะเชิงเทราได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วอุตส่าห์ส่งมาเพิ่มเนาะ เหลือซองมันตกหล่นนะครับก็อุตส่าห์ส่งมาให้นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ขออนุโมทนาสาธุนะครับ แล้วก็อีกสายบุญนึงนะครับของ จากของคุณพี่ของคุณ นี่นะครับของคุณภัทรพงศ์ ภัทรพงศ์ยอดคีรีนะครับ จากกทมนะครับ กล่องมาก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ยังยังไม่ได้ดำเนินการนะครับ ก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอบพระคุณขออนุโมทนาสาธุเป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็สายบุญนะครับ จากนี้เลยนะครับ เมื่อวานนี้ได้มีโอกาสต้อนรับสายบุญ นะครับ จากคุณนวพัฒน์ นะครับ พัก สิริเศษนะครับ พระสิริเศษนะครับอ่านผิดต้องขออภัยนี่นะครับเมื่อวานก็ได้มีโอกาส ต้อนรับนะครับคณะสายบุญชุดนี้พร้อมกับกัลยาณมิตร สายบุญทุกคนทุกท่านนะครับขออนุโมทนาสาธุ เดี๋ยวจะได้ดำเนินการ เดี๋ยวจะได้ลงแผ่นทองอยู่นะผมจะได้ลงแผ่นทองเตรียมแผ่นทองมาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอจังหวะนะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับเมื่อวานเดินทางกลับเรียบร้อยนะครับขอบพระคุณขอบพระคุณขอให้บุญนี้จงสำเร็จ สำเร็จกับทุกท่านเลยนะครับ นี่เลยครับ นะ โอเคนะครับจากท่านนวพัฒน์นะครับ ขอบพระคุณนะครับอุตส่าห์เดินทางมาเลยเมื่อวานนะครับเหมารถเหมาลามานะครับ ขอบพระคุณขอบพระคุณเทวดาเห็นนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ ก็ ไม่สามารถที่จะดำเนินการในการจัดส่งได้ไม่เป็นไรนะครับก็ สามารถร่วมบุญกันได้หลายรูปแบบนะครับ ได้รับเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นท่าน อาคมนะครับท่านอาคมดีงามนะครับ ท่านถาเดชวรชิตจินดานะครับคุณพี่ประเวศเทพลักษณ์นี่ ก็ท่านสูญเสีย บิดาไปนะครับครอบครัวก็ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับแล้วก็ให้กำลังใจก็ขอบุญนี้ส่งถึงคุณพ่อด้วยก็แล้วกันนะครับของคุณพี่ประเวศนะครับ แล้วก็ อนุโมทนาไปยัง คุณพี่สุวัฒน์เขาน้อยนะครับนะแล้วก็คุณสุคนแก้ววงศา ท่านลือชานะครับท่านลือชาคุณอำนาจเปสูงเนินนะครับ แล้วก็สายบุญเหนียวแน่นจากคุณธนทัศน์นะครับธนทัศน์ คุณทัตพรแก้วแดงนะครับจากปลวกแดงคุณอำพลนะครับอันนี้ได้รับยอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เพื่อนๆ นะครับเพื่อนๆสายสายบุญ สมัยเรียนนะครับ เพื่อนชัยยะนะครับแล้วก็อีกหลายๆคนนะครับสมศักดิ์นะฮะ ขอบพระคุณขอบพระคุณขออนุโมทนาสาธุกันทุกสายบุญนะครับผม ก็ วัน พรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้สิบสามก็จะมีการทำบุญตักบาตรที่วัดด้วยนะครับ ที่บ้านที่บ้านไม่ใช่ที่วัดทำบุญตักบาตร ที่นี่นะครับร่วมอุทิศบุญกุศลให้กับเทพเทวาครูบาอาจารย์หลวงปู่ทิม นะครับแล้วก็พ่อพายกุมารแม่บัวแม่ส้มแม่นมทั้งห้าเจ้ากรรมนายเวรคุณครูบาอาจารย์คุณบิดามารดานะทั้งหมดเลยนะครับก็ จะทำให้ถึงที่สุดดีที่สุดนะครับเพื่อนๆนะ ร่วมอนุโมทนาสาธุกันก็แล้วกันนะครับที่อยู่ไกลแล้วก็ วันนี้ก็จะมีทราบว่าจะมาจากทางระยองก็มีนะวันนี้นะแล้วก็ขอนแก่นน่าจะเป็นวันนี้หรือวันพรุ่งนี้นะครับน่าจะเป็นพรุ่งนี้ เดี๋ยวว่ากันใหม่ว่ากันต่อไปนะครับ โอเค นะครับวันนี้พูดกันถึงอะไรนะครับอันนี้ก็ เคยเอามาให้ดูแล้วแต่ว่ายัง ไม่ได้พูดถึงรายละเอียดเท่าไหร่นักนะครับ เป็นซองแบบนี้นะเพื่อนนะเป็นซองแบบนี้ เขาจะประทับตาแบบนี้แหละประทับตาแบบนี้เดี๋ยวให้ดู ไกลนิดนึงวันนี้ผมมาทำ รับแสงข้างนอกนะครับแสงอาทิตย์ข้างนอก อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ เขาจะเขียนว่า นะครับเงินขวัญถุงนะครับนี่ เงินขวัญถุง หลวงปู่ทิมอิสริโกปีหนึ่งเจ็ดนะครับ ปีหนึ่งเจ็ด วัดละหารไร่เอาไปเป็นเงินขวัญถุงสำหรับผู้คณะที่มาทำบุญกัน นะครับก็จะปั๊มตาวัด นะ ปั๊มตาวัดในชุดนี้นะผมเห็นอยู่สองวาระอยู่มันจะมีอีกแบบนี้นะเพื่อนนะ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ดูตัวอักษรอักขระนะครับมันจะเป็นตัวคม ตัวเหลี่ยมครับตัวเหลี่ยมตาวัดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะด้วยการสังเกตแหละนะครับแล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งน่าจะคนละ วาระนะครับ นี่นะครับ จะเป็นตัวกลมนะครับวัดไร่วัดละหารไร่จะเป็นตัวกลม ตำบลหนองละลอกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับแต่ว่ายังใช้คงรูปแบบเดียวกันอยู่นะครับนี่ เงินขวัญถุงทิมอิสริโกสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ ทำสอง สองอย่างสองอย่าง สองรูปแบบนะครับอาจจะ ทำคนในปีเดียวกันแต่ว่าคนคนละวาระคนละครั้งนะครับเพราะถุงก็ไม่เหมือนกันนะ ถุงก็ไม่เหมือนกัน อาจจะต้องอาจจะทำเพิ่มอะไรอย่างนี้นะครับ นะก็เอามาให้เพื่อนๆได้เห็น กรณีศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแบบนี้นะครับเพื่อนๆเห็นก็ ก็พึงให้รู้ว่ามันมีแบบนี้นะ เดี๋ยวข้างในทีนี้เราก็จะมาดูข้างในว่าเขาแตกต่างกันไหมอะไรยังไงนะครับ จะได้เปรียบเทียบกันนะครับ นะเป็น เงินขวัญถุงนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในนะครับดูข้างในกันสักหน่อย ที่อุดรธานีก็อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับเพื่อนนะอากาศเริ่มเย็นแล้วลมเช้าๆนะครับอากาศเย็นสบาย นี่นะครับข้างในก็จะเป็นแบบนี้ไม่มีอะไรแล้วนะข้างในเนี่ย ไม่มีหมดแค่นี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น แบบนี้นะครับผม นี่นะ เขาก็จะมีพลอย นะครับมีพลอย แล้วก็อันนี้เอามาใส่ทีหลังเพราะว่ามันหล่นมันจะหล่นนะครับใส่ซีลเนี่ย แล้วก็จะมีเงินเหรียญบาท นะครับ เดี๋ยวมาแกะดูก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวนะครับ ก็มีคนทักมาว่า มีไหมอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ไปค้นมา ไปค้นมาให้ดูกันนะครับเดี๋ยวเบื้องต้นดู พลอยก็จะเป็นพลอย ในยุคของที่เขาฝังพลอยครับเป็นพลอยดิบนะยังไม่ได้ใช่ เนี่ยครับเป็นพลอยดิบนะครับพลอยดิบ นี่นะครับเป็นพลอยดิบ ไม่ได้ผ่านการเจียระไนอะไรทั้งสิ้นนะครับเป็นพลอยดิบ นี่เลยนะครับ ก็ประมาณนี้เป็นพลอยเสกผ่านการปลูกเสกแน่นอนนะครับ อ่านี่นะครับไปเก็บไว้ บางอันเขาก็มาซีลใหม่นะครับเพราะมันมันหล่นมือหล่นอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็มาซีลในถุงใหม่ แล้วก็จะมีหลายรูปเดี๋ยวจะให้ดูในในหลายรูปแบบเนาะ นะครับ อันนี้เป็นลูกอมนะครับ ลงบอลนะครับ นี่จะประมาณนี้นะครับ ลูกอมเท่าที่ดูก็จะมีทั้งธรรมดาแล้วก็โค้ดเลขสามอันนี้กดเลขสามอยู่แต่มันไม่ค่อยชัดนะครับ นี่ครับ สวยคมสวยคมชัดแจ๋วนะครับ บางบางองค์ก็ชำรุดแหละเนาะบางองค์บางลูกก็พอชำรุดก็บินกระ โดนกระเทาะกระแทะกระแทกไป แต่องค์นี้ ลูกนี้ถือว่าสมบูรณ์นะครับ นะเล็กบ้างใหญ่บ้างปะปนกันไป อันนี้ลูกอมนะครับลูกอมมาแบบนี้แหละ อ่าทีนี้ก็มาดูเหรียญบ้างนะครับ นี่นะครับ โค้ดเลขสาม โค้ดอิแล้วก็โค้ดศาลานะครับมาพร้อมกัน มีเรียนแบบนะครับเพื่อนๆเรียนแบบ ไม่ใช่ปี สองพันห้าร้อยห้า นะ ถ้าเป็นพศอื่นนะไม่ใช่เลยนะครับ ต้องเป็น สองพันห้าร้อยห้า เท่านั้นนะครับนี่นะ เหรียญบาทพวกนี้นะครับเนี่ยต้องเป็น สองพันห้าร้อยห้า นะครับ นี่ โค้ดศาลา เดี๋ยวมาดูกันลองดูสักหน่อยมันจะชัดขึ้นไหม นี่นะครับแบบนี้นะเพื่อนนะ อันนี้โค้ด เม็ดงา เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับเลขสาม ในวาระการสร้างนะครับ เอามาให้ชมกันที่ถามว่ามันมีมีครับมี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 สร้างมีทำนะครับแบบนี้ แต่ถ้าดูเหรียญน่ะมันจะต้องเป็น สองพันห้าร้อยห้า นะครับไม่ใช่เป็นพศอื่นเดี๋ยวมาดูซองอื่น ดูซองนี้บ้างนะครับ ประมาณเดียวกัน นะ นี่เลยนะครับประมาณเดียวกันนะครับนี่นะเนี่ยครับ สองพันห้าร้อยห้า เดี๋ยว ดูลูกอมนิดนึง นี่กดเลขสามเห็นรอยเลขสามอยู่นะครับผมเห็นรอยเลขสามอยู่เอียงเอียงดูเห็นอยู่นะครับ ลูกไม่ไม่ไม่กลมสวยนะลูกจะเป็นเหลี่ยม อยู่ไม่กลมสวยสำหรับองค์นี้ แต่มีเลขสามนะครับมีเลขสามบอลอันเดียวกันสองอันด้วยสินะ กดสองที่ด้วยเลขสามนี่ครับ นี่ครับ กดสองที่นะครับ นี่ อันนี้สำหรับลูกอมนะครับเดี๋ยวทีนี้มาดูเหรียญบ้าง เหรียญเป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับ อ่าเป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับ นี่สภาพเหรียญนะครับ นี่โค้ดเลขสามแล้วก็ตอกด้วยศาลาโค้ดศาลาแล้วก็ เป็นหยดน้ำเป็นตัวอะไรลองขยายดูอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นตัวนะนะครับเป็นตัวนะเม็ดงาแต่เป็นนะหรืออีตอนแรกผมนึกว่าอีนะเนี่ย เป็นตัวนะนะครับตัวนะ อันนี้ก็โค้ดศาลา อันนี้ก็เลขสามนะครับ ที่สำคัญ ต้องเป็นพศสองพันห้าร้อยห้านะครับ นี่ครับสองห้า ศูนย์ห้านะครับ ข้างล่างก็เป็นพลอยนะครับเป็นพลอยเสกนะครับ โอเคเดี๋ยวจะดูซองใหม่ซองใหม่อันนี้เป็นถุง เป็นเงินขวัญถุงนะครับเป็นเงินขวัญถุง เงินขวัญถุงเอาไปต่อเงินต่อทองเนาะ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับปั๊มตาวัดละหารไร่นะครับในถุงแบบนี้เก่าบ้างใหม่บ้างอันนี้สภาพหนึ่งนะครับเดี๋ยว ดูข้างในนะครับ นี่ดูข้างใน เป็นแบบไหนเอ่ย ครับ อ่า ประมาณนี้เลย อ่ะ ดูดูอีกสักหน่อยจะได้เห็นหลายๆรูปแบบเนาะ นะครับ นี่คือลูกอม ร่อนเห็นผิวข้างในผงพายนะครับผงพาย นี่ครับโค้ดเลขสามก็เห็นอยู่ บางองค์ก็กลมสวยบางองค์ก็จะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ถ้าขยายดูเนื้อเนี่ยมันจะเป็นแบบไหน นี่ครับเนื้อครับ ถ้าส่องดูก็สวยนะ นี่นะครับผม ลูกอม นี่โค้ดเลขสามครับ โอเคครับผม เหรียญก็ ใกล้กันนะครับเหรียญก็คล้ายๆกันนะครับนี่ครับ อันนี้ไม่มีเลขสามนะครับเป็นโค้ดศาลาสองตัว นะครับโค้ดศาลาสองตัวหรือว่าอยู่ข้างหลัง ไม่มีนะครับไม่มี อันนี้โค้ดศาลาสองตัวเดี๋ยวมาดูซองที่เขา ซองที่ตัวหนังสือกลมๆบ้างมันจะเป็นแบบไหนนะครับ นะ ซองนี้ซองก็เล็กกว่านะครับ ซองเล็กกว่า ข้างในเขาจะเป็นแบบไหน นี่ข้างใน เป็นเงินเลยนะครับเป็นเหรียญแล้วก็ลูกอมเลยนะครับ นี่ครับ สองพันห้าร้อยห้า อ๋อก็แสดงว่ายังใช้โค้ดใช้อะไรเหมือนกันอยู่นะครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับ ต่างกันที่ซองเท่านั้นนะครับก็คงจะไม่พอก็คงทำเพิ่มแหละมันเป็นไปได้หมดนะครับ นี่นี่โค้ดอันเดียวกันอยู่นะครับ เหรียญเงินขวัญถุงนะครับแล้วก็มีอะไรข้างในลูกอมนะครับเป็นลูกอม นี่ครับ ลูกอมเลขสาม โค้ดโอเลขสามกดสองที่ นี่นะครับ ลงบอลสวยงาม โอเคครับโอเคแล้วก็ข้างในเป็นพลอย พลอยก็จะโดนซีลอีกแบบหนึ่งนะครับโดนซีล ก็มาทำไม่ให้ไม่ให้มันหลุดนะครับไม่ให้มันหลุด นี่นะครับไม่ให้มันหลุดนะครับ อาจจะร่วงจะหล่นเขาก็ทำมาไม่ให้มันหลุดนะครับไม่งั้นหายเพราะอยู่ในถุง ก็มาทำ เก็บใหม่ดีๆนะครับ โอเค นะครับสำหรับวันนี้ก็ เอาวัตถุมงคลเอาของดีหลวงปู่มาให้ชมกันนะครับเป็นเงินขวัญถุง นะครับหลวงปู่ทิมอิสริโก สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับวัดละหารไร่ นะครับในโอกาสร่วมทำบุญนะ ฉลองปีหนึ่งเจ็ดนะครับในชุดนี้ หลายคนที่ทักมาก็เอามาให้ชมแล้วนะครับนี่นะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับก็ ไปค้นไปเก็บรื้อมาก็พอมีให้เห็นอยู่ศึกษา เนี่ยบางอันมันก็มันไม่ได้มีอะไรตายตัวนะครับเพื่อนนะ เนี่ยบางชิ้นมันเขาก็จะมีปั๊มครบเลย แต่อันนี้อันนี้ก็มีแค่นี้นะครับไม่มีก็มีนะครับนี่นะมัน สารพัดที่จะมีนะครับนี่นะนี่นี่ครับผม นะหรือองค์นี้ นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เก็บไว้ ไปรื้อไปค้นมาเปลี่ยนมุมเปลี่ยนห้องอะไรก็มา ก็จะเจอเหมือนกันนึกว่าเก็บไว้ที่ไหนแล้วนะครับนี่นะ โอเคนะครับผมข้างในก็เหมือนกันมั้งนะครับมันก็ไม่ได้เปิดดูทั้งหมดหรอก น่าจะเหมือนกันอยู่ นี่นะครับเหมือนกันอยู่นะครับ ต่อโค้ดเลขสาม แล้วก็ ศาลานะครับ โค้ดเลขสามแล้วก็ศาลาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน นี่แดดเริ่มมาแล้วครับแดดเริ่มมาแล้วเช้าๆนะครับ นี่ศาลาเลขสามนะครับสองพันห้าร้อยห้า นะครับแล้วก็เดี๋ยวดูลูกอมสักหน่อย โอ้ลูกอมลูกนี้สวยนะครับสวยมากสวยมาก เนื้อเขาสวยนะครับมันมันร่อนออกมาให้เห็นพอดีพอดี โฟกัสสิครับ นี่เลยนะครับนี่เลย นี่นี่นี่สวยครับสวยสวยสวย นี่เลยครับสวยมากสวยมาก ลูกอมนะครับกดด้วยเลขสามไม่กลมสวยแล้วครับแต่เข้มขังก็แล้วกันนะครับ สวยครับสวยสวย นี่ครับ สวยงาม โอเคครับผมนี่เอามาให้เห็น เป็นกรณีศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับเพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นอีกชุดมงคลชุดหนึ่งของหลวงปู่ทิมอิสริโก เทพเจ้าแห่งบุรพาทิศนะครับวัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับเป็นชุดเงินขวัญถุง นะครับ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับโอเคนะครับผม ก็หวังว่าคงจะมีสาระประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยเหมือนเช่นเคยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ยังติดตามกันอยู่นะครับ ไม่ได้ลงทุกวันก็อย่าว่ากันนะครับผม โอเคนะครับสุดท้ายท้ายสุดก็ขอบุญญาบารมีหลวงปู่ ได้คุ้มครองดูแลปกปักรักษาเราท่านทุกคนนะครับมีแต่ความสุขความเจริญทุกทิวาราตรีพบกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พบกันใหม่นะครับขอรับความขอบพระคุณจากสะออนอุดรทีวีครับผมสวัสดีครับ